สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูมิตรนะคะ ครูมิตรนะคะก็มีกิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะ มาให้เด็กๆชมด้วยนะคะ กิจกรรมที่มีชื่อว่าภูเขาไฟมหัศจรรย์เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปชมกิจกรรมนะคะ ครูจะพาเด็กๆนะคะ จะไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์แรกนะคะก็จะมีน้ำส้มสายชู จะมีสีผสมอาหาร เบกกิ้งโซดา ถาด ขวดน้ำ แล้วก็ฟอยล์ค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะที่จะไปรับชมกิจกรรมของครูมิตร ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ คะต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมภูเขาไฟมหัศจรรย์นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำนะคะ เราจะต้องสร้างภูเขาไฟของเราก่อนนะคะ ซึ่งเราจะเอาขวดน้ำนะคะ มาตัดหัวขวดค่ะ ประมาณนี้นะคะ เด็กๆ แล้วก็เราจะเอาฟอยล์นะคะ นี่นะคะ มาขยำค่ะ แล้วเราก็จะมาหุ้มขวดค่ะ
เพราะว่า
นี่นะคะเด็กๆก็จะได้ภูเขาไฟนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาฟอยล์นะคะ มาคลุมถาดนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะคลุมนะคะ เราก็ขยำก่อนนะคะ ในการขยำนะคะ จะทำให้เด็กๆนะคะ ได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ
เบอร์อะไร โอ้ยแต่มันไปตัดโค้งเอาแค่เบอร์สีใส มันไปแบบนี้เปิดแอร์ แม่ที่ซื้อโทรศัพท์ ตัด แก นี่ครูขอได้ไหมพอเสร็จแล้วอะกระปุกอันเนี้ย เออ กูอยากได้อย่างนี้น่ารักมาก กูใช้โจ๊ก โจ๊ก
ค่ะนี่นะคะก็จะได้ฐานของเราแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะเอา เทปใสนะคะมาติดที่ภูเขาไฟนะคะ เพื่อจะให้ภูเขาไฟกับฐานนะคะ ติดกันค่ะ นี่นะคะ ติดกันแบบนี้ค่ะเด็กๆ ค่ะในขั้นตอนต่อไปนะคะ ครูก็จะนำสีผสมอาหารนะคะ เทลงไปในภูเขาไฟของเราค่ะ
แรงเยอะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะครูก็จะนำน้ำส้มสายชูนะคะเทลงไปนะคะ
แอนดีด้ามา แอนดีด้า
เทลงไปประมาณครึ่งขวดค่ะ
ไม่ได้ มือสั้นมือสั้น
ถ้าเราใส่น้ำส้มสายชูในปริมาณน้อยนะคะ จะทำให้ลาวาของเรานะคะ ทะลุออกมาน้อยนะคะ เด็กๆ ค่ะนี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะทำให้ลาวาทะลุออกมานะคะ ซึ่งเราจะนำเบกกิ้งโซดานะคะ เทลงไปนะคะ ครูอยากให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจชมนะคะ ดูว่ามีอะไรจะทะลุออกมาค่ะ นี่นะคะ โอ้โห เด็กๆเห็นไหมคะว่าอะไรออกมา เด็กๆคะ ในการเทเบกกิ้งโซดานะคะ เราสามารถที่จะเทไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำส้มสายชูนะคะ จะหมดนะคะ หรือว่าจะหมดปฏิกิริยาค่ะ นี่นะคะเด็กๆ
มีแล้ว
ค่ะ กิจกรรมภูเขาไฟมหัศจรรย์นะคะ ก็จะเปิดโอกาสให้เด็กๆนะคะ ได้เล่นแล้วก็ได้คิดอย่างอิสระนะคะ แล้วก็ได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆด้วยนะคะ ค่ะ กิจกรรมของเรานะคะ ก็จบกันแล้วนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบาย
And it goes a little something like.
I can love you.